นี่น่าจะเป็นคลิปสาย Hall Effect Keyboard ที่ทุกคนรอคอยนะครับ เพราะวันนี้พี่กวินมากับ Mate หกสิบแปด Pro คีย์บอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Melgeek นะครับ รวบรวมมาไว้ทั้ง สี่ ท่า สี่ สี และที่สำคัญสวิตช์สเปคใหม่อย่าง ที ที ซี King of Magnetic Switch ที่ Big Penguin มารีวิวเป็นที่แรก จะเป็นยังไงไปดูพร้อมพี่กวินได้เลยครับ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้กระแส HE Keyboard มาแรงมาก ๆ ในกลุ่มเกมเมอร์ เพราะเขามีฟังก์ชันที่ช่วยเสริม Benefit ให้กับการเล่นเกมพอสมควรเลย อย่างเช่นการปรับ Actuation Point Rapid Trigger และฟังก์ชันน้องใหม่ที่มาแรงอย่าง Snap Tap นั่นเอง ซึ่งเอาง่ายๆคือเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างโกงเลยแหละครับ และตัว Mate หกสิบแปด Pro รุ่นธรรมดาตัวสีม่วงก็เพิ่งอัปเกรดให้ใช้ได้เมื่อเร็วๆนี้นะครับ หลังจากเปิดให้ใช้ Snap Tap เนี่ย บอกเลยว่าแชทพี่กวินแตกเลยทีเดียวครับ มาพูดถึงตัว Pro กันดีกว่า Melgeek จะออกมาทั้ง สอง รุ่นนะครับ นั่นคือ Mate หกสิบแปด Pro และ Mate แปดสิบสี่ Pro ซึ่งแน่นอนครับว่ารุ่น Pro เนี่ยก็มีการอัปเกรด Performance มาให้ดีกว่าเก่า มาในธีมดินน้ำลมไฟนะครับ โดยสำหรับร้าน Big Penguin ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Melgeek อย่างเป็นทางการในประเทศไทย และมีประกันศูนย์หนึ่งปีเต็ม จะเปิดให้จับจองในราคา Early Bird Exclusive ผ่านทางเพจแล้วก็ไลน์ของ Big Penguin เท่านั้น ราคานี้นะครับจะมีเฉพาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน จนถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเท่านั้นครับ มาดูของในกล่องกันนะครับ เปิดกล่องมาก็เจอคีย์บอร์ด คู่มือการใช้งาน สายถัก Type A to C สติ๊กเกอร์น่ารักๆจาก Melgeek แล้วก็ที่ดึง keycap ครับ Mate หกสิบแปด Pro ก็เป็นคีย์บอร์ดไซส์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แบบต่อสายเท่านั้นนะครับ โดยวัสดุส่วนใหญ่เป็นพลาสติก น้ำหนักค่อนข้างเบาแบบเบาเลยครับ เพียงแค่ แปดร้อยห้าสิบ กรัม ตัวคีย์บอร์ดมาด้วยกัน สี่ สีนะครับ นั่นก็คือสี Water ที่เป็นสีฟ้า สี Fire ที่เป็นสีแดง สี Earth ที่เป็นสีน้ำตาล และก็ Air ที่เป็นสีขาวครับ ทุกตัวจะมี light box อยู่ด้านหลังเป็นอะคริลิกใสๆไฟลอดผ่านได้ ตกแต่งลวดลายตามธีมดินน้ำลมไฟมาให้ด้วยครับ ซึ่งมันเท่มาก เพราะใน Mate หกสิบแปด รุ่นธรรมดาจะไม่มีมาให้นะครับ และก็ตัว light box นะครับสามารถเปลี่ยนสีไฟได้ด้วย โดยที่เข้าไปเปลี่ยนในซอฟต์แวร์ได้เลยครับ เช่นเดียวกันกับ side panel นะครับ เป็นจุดเดียวที่ทำจากอลูมิเนียม ตกแต่งลายธาตุทั้ง สี่ มาให้เช่นกัน ด้านหลังของคีย์บอร์ดจะทำเป็นลายตารางนะครับ มีติดตัวกันลื่น สี่ จุดมาให้ แต่จะไม่ได้มีตัวปรับระดับมาให้นะครับ ซึ่งองศาของคีย์บอร์ดตัวนี้คือ เจ็ด องศาครับ ในส่วนของ keycap เป็น Cherry Profile เป็นวัสดุแบบ เอ บี เอส คุณภาพสูงนะครับ ผลิตโดยกระบวนการแบบ Double Shot ข้อดีคือตัวอักษรอังกฤษนะครับ เขาจะไม่ลอกเลยนะครับ แม้ใช้เวลาไปนานเท่าไหร่ก็ตาม และถ้าใครไม่ถนัดพิมพ์สัมผัสนะครับ อยากเลเซอร์ภาษาไทย ก็สามารถเลือกให้ Bigwin เลเซอร์ไทยเพิ่มได้ครับ ในเรื่องของ performance ของ Mate หกสิบแปด Pro ที่เด่นขึ้นมาจาก Mate หกสิบแปด หลักๆ เลย คือจะเปลี่ยนมาใช้ ที ที ซี เค โอ เอ็ม Switch นะครับ ย่อมาจาก King of Magnetic Switch ซึ่งเป็น Switch ที่มี polling rate ถึง แปดพัน เฮิรตซ์ คือเยอะมากๆ และมีการลด Keyboard Latency เหลือเพียง ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า millisec ครับ ทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้มีการตอบสนองที่ไว บอกลาเรื่องอาการ lag หรือ delay ไปได้เลย เหมาะกับสายเกมเมอร์ที่เน้นเรื่องความแม่นยำและ movement หนักๆครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่กวินก็จะมี test การใช้งานให้ตอนท้ายนะครับ นอกจากนี้คือ Rapid Trigger ของ Mate หกสิบแปด Pro สามารถปรับได้ละเอียดมากตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ต่างจากรุ่น Mate หกสิบแปด นะครับที่อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ มิลลิเมตรครับ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่หน้าเว็บ driver ของ Melgeek แล้วนะครับ ชื่อว่า Melgeek Hive ใช้ได้ทั้ง Windows Mac แล้วก็ Linux เลยครับ หน้าตาก็จะขาว clean ๆประมาณนี้ ดูแลค่อนข้างใช้งานได้ง่าย ซึ่งก่อนที่เราจะตั้งค่า setting ต่างๆนะครับ ให้เราไปที่ section Rapid Trigger นะครับ แล้วเลือก switch ที่เราใช้ก่อนนะครับ ซึ่งเราก็จะเลือกเป็น ที ที ซี เค โอ เอ็ม Switch ครับ พอเลือกเสร็จแล้วก็ไปดูในแถบ Performance กันครับ ก็เจอกับ Customization ต่างๆ แบบนี้เลย อย่างแรกก็คือ Actuation Point นะครับ ปรับที่แถบตรงนี้ได้เลยครับ ได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรจนถึง สามจุดหก มิลลิเมตร โดยที่จะเลือกปรับแค่ปุ่มเดียวหรือจะกด Select All เพื่อปรับทั้งคีย์บอร์ดก็ได้เหมือนกัน โดยหากเราตั้งค่าที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นั้น หมายความว่าแค่แตะนิดเดียวปุ่มก็จะทำงานแล้ว ในขณะเดียวกันหากเราตั้งที่ สามจุดหก มิลลิเมตร หมายความว่าหากเราต้องการให้ปุ่มทำงาน เราจะต้องกดสวิตช์ให้ลึกสุดเลยนั่นเองครับ ส่วนตัว Rapid Trigger อยู่ทางด้านขวานะครับ โดยฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่ช่วยให้การตอบสนองไวขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ หากเพื่อนกำลังเล่นเกม เอฟ พี เอส อยู่ แล้วเรากด W ค้างเพื่อเดินหน้า จังหวะเสี้ยววินาทีแรกที่เรายกนิ้วขึ้นเพื่อจะหยุดเดิน ตัวละครจะยังไม่หยุดเดินเพราะว่าตัวสวิตช์ของคีย์บอร์ดยังเด้งขึ้นมาไม่สุดถึงจุด reset ของสวิตช์นะครับ ซึ่งก็จะส่งผลให้ตัวละครจะไม่ได้ตอบสนองตามที่ใจเราต้องการนั่นเอง แต่ถ้าหากเราเปิด Rapid Trigger แล้ว หลังจากที่เรายกนิ้วขึ้นนะครับ ตัวละครจะหยุดเดินไวขึ้นตาม sensitivity ที่เราตั้งค่าไว้ โดยไม่จำเป็นจะต้องรอให้สวิตช์เด้งขึ้นจนถึงจุด reset เลย นั่นก็หมายความว่าเราสามารถบังคับได้ดั่งใจเรามากขึ้นนั่นเองนะ โดยตัว sensitivity สามารถตั้งค่าตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง สองจุดห้า มิลลิเมตรเลยครับ นอกจากนี้หากเราต้องการตั้งค่า sensitivity ให้ละเอียดมากขึ้น เราสามารถเข้าไปกดตั้งค่า upstroke downstroke sensitivity ได้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม Rapid Trigger ก็ยังมีจุดอ่อนนิดหน่อยเนื่องจากฟังก์ชันนี้นะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อระยะของปุ่มอยู่ที่ actuation point จนถึงด้านล่างของ switch เท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆตั้งค่า actuation ที่ สอง มิลลิเมตรนะครับ หากระยะของสวิตช์เด้งขึ้นมาเลยจุดที่ actuation point ที่ สอง มิลลิเมตร ฟังก์ชัน Rapid Trigger ก็จะหยุดทำงานนั่นเองครับ ดังนั้นเราจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Continuous Rapid Trigger นะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถใช้งาน Rapid Trigger ได้อย่างต่อเนื่องยิ่งขึ้นแม้ว่าระยะของสวิตช์จะเลยจุด actuation point แล้วนั่นเอง ซึ่งก็จะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมตัวละครได้อย่างไวสุดๆไปเลยครับ และสำหรับ Dead Zone ตรงนี้นะครับ รุ่น Mate หกสิบแปด Pro สามารถตั้งค่า Dead Zone ไว้ที่ ศูนย์ ก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากเขาก็จะไม่ได้ตั้งกัน เพราะบางทีเราไม่ได้ตั้งใจจะกดปุ่มนั้นๆ แต่เผลอไปกระแทกโต๊ะหรือกระแทกคีย์บอร์ดนิดนึงมันก็ลั่นแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับเราอาจจะตั้งค่าไว้สักที่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรเป็นอย่างต่ำก็โอเคแล้วครับ มาต่อที่ section Super Key กันครับ ในนี้ก็จะมีฟังก์ชัน Snap Tap ซึ่งฟีเจอร์นี้เป็น Game Changer สำหรับสาย เอฟ พี เอส เลยครับ เป็นฟังก์ชันที่เพิ่งออกมาใหม่ ขออธิบายง่ายๆ สมมุติว่าเรากด เอ ดี เอ ดี เพื่อขยับซ้ายกับขวา หากมีจังหวะที่เรากด A กับ D พร้อมกัน ก็จะทำให้ตัวละครหยุดเดิน แต่การที่เราเปิด Snap Tap เนี่ย ก็จะทำให้คีย์บอร์ดให้ความสำคัญกับปุ่มสุดท้ายที่กดมากกว่า ยกตัวอย่างเช่นหากเรากด A ค้างอยู่เพื่อเดินซ้าย แล้วกด D แบบยังไม่ปล่อยมือจากตัว A นะครับ ตัวละครก็จะไม่หยุดเดิน แต่ตัวละครก็จะเดินไปทางขวาแทน ซึ่งทำให้ผู้เล่นนะมีmovement ที่ดีขึ้นนั่นเองครับ ฟังก์ชันที่เหลืออื่นๆก็จะเป็นพวก Dynamic Keystroke นะครับ เป็นการตั้งค่าสี่คำสั่งในหนึ่งปุ่ม ตั้งค่ามาโครได้ตรงนี้ แล้วก็สำหรับ shortcut นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ Replace Key Key Lock Mod Tab แล้วก็ Toggle Key มาให้ ก็สามารถปรับแต่งได้เยอะมากๆเลยครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ สามารถปรับไฟได้ที่ Lighting ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นการปรับสีแล้วก็เอฟเฟกต์บนแป้น ส่วนข้างๆนะครับก็จะเป็นการปรับ Light Box นะครับ ก็ลองไปปรับเล่นกันดูได้เลยครับ จากที่ได้ลอง test การใช้งานจริงใน Valorant ก็ต้องบอกว่า แปดพัน เฮิร์ตซ์ที่ให้มาใน Mate หกสิบแปด Pro ตัวนี้ ตอบสนองได้แบบไวมากๆเลยครับ บวกกับการที่มีฟีเจอร์อย่าง Snap Tap มันก็ช่วยในเรื่องของ Movement เสี้ยววินาทีให้เราได้เปรียบกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เนื่องจากเกม Valorant มันคือการที่เราต้องหยุดเพื่อให้การวางเป้านั้นแม่นที่สุด ฟีเจอร์อย่าง Actuation Point และ Rapid Trigger ก็ช่วยในการขยับและหยุดได้แบบไวมากๆนั่นเอง สรุปก็คือ Mate หกสิบแปด Pro เป็นคีย์บอร์ดดีไซน์ที่ออกมาสวยและดูดีเลยครับ เรื่องของ body พลาสติกคงไม่ใช่สิ่งที่ต้อง concern เท่าไหร่สำหรับ Hall Effect Keyboard เพราะยังไงเราก็ดูเรื่องการใช้งานเป็นหลักอยู่แล้ว ซึ่งคีย์บอร์ดราคานี้ที่มี Snap Tap บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆครับ ใครที่สนใจสามารถเข้าไปจับจองได้ที่ Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ด ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Melgeek อย่างเป็นทางการในประเทศไทย และมีประกันศูนย์หนึ่งปีเต็ม จะเปิดให้จับจองในราคา Early Bird Exclusive ผ่านทางเพจแล้วก็ LINE ของ Big Penguin เท่านั้น ราคานี้นะครับมีเฉพาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน จนถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเท่านั้นครับ และถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาลองสินค้าจริงนะครับ สามารถเข้ามาได้ที่ Big Penguin สาขาที่ ห้าสิบเก้า Westgate ลง เอ็ม อาร์ ที สามแยกบางใหญ่ได้เลยครับ ชอบไม่ชอบเขียนยังไง คอมเมนต์กันเข้ามาได้ และยังไงเจอกับ Big Penguin ได้คลิปต่อไปครับ